สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ถ้ำผาไทอำเภองาวจังหวัดลำปางนะฮะ กับสโลแกนแอลป่าม่วนใจแอลผาไทม่วนดีนะฮะ เป็นอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทอำเภองาวจังหวัดลำปาง เป็นอีกที่เที่ยวหนึ่งที่ระหว่างทางจากอำเภอแม่เมาะอำเภองาว แล้วจะเข้าสู่พะเยาแล้วก็เจียงไฮ้ที่นี่เป็นเป็นถ้ำอ่ะแล้วก็มีหินหินที่มันย้อยลงมาสวยงามมากแล้วหินที่ยังมีชีวิตนะฮะรู้สึกดีใจมากที่เข้าไปในถ้ำแล้วก็อยากจะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวอย่างเงี้ยให้คนที่ติดตามเนี่ยได้มาเที่ยวถ้ำนะถ้ำตรงนี้นะฮะนี่วันนี้เราไม่ได้เที่ยวคนเดียวนะฮะมีน้องแบงค์น้องแบงค์จะพาเราไปเที่ยวถ้ำอะไรนะ
ถ้ำผาไทครับ
ถ้ำผาไทนะฮะที่นี่เปิดมานานยังอ่ะแบงค์
เปิดมานานครับเป็น ตั้งเป็น
อุทยาน
เปิดเมื่อปีประมาณหนึ่งแปด
เปิดหนึ่งแปด
คณะอุทยานได้มาเป็นเตรียมการเมื่อปีสามสอง
ครับ สามสอง
สอง แล้วก็ถึง
แล้วแล้วเรามาติดกล้องอะไรได้ไม่มีปัญหาเลยเนาะ
ครับ
ได้นะคุยกันไปอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ครับ
โอเคปีสามสอง
แล้วมาถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้เป็นอุทยานเป็น
อ๋อยังยังอีกเหรอ
ใช่ครับเป็นอุทยานเตรียมการ
อ๋อเป็นอุทยานเตรียมการนะฮะ
ครับเตรียมการประกาศ
นอกจากมีถ้ำแล้วเนี่ยเขายังมีที่พักด้วยนะเมื่อกี้น้องแบงค์บอก
ครับมีที่พัก
พักนี่ก็มีที่กางเต็นท์ด้วย
ครับ
อ่าคนที่ชอบนะฮะไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดไม่รู้กี่ขั้นเนี่ย
สามร้อยแปดสิบขั้นครับ
โอ้โหสามร้อยแปดสิบขั้นเดินขึ้นบันไดนี่สามร้อยแปดสิบขั้นกว่าจะถึงหน้าปากถ้ำเหรอ
ครับผม
โอ้โหต้องพลังเยอะเหมือนกันเนี่ยต้องแข็งแรงนะเนี่ย
ครับแล้วก็เข้าไปในถ้ำอีกสี่ร้อยห้าเมตร
อีกสี่ร้อยเอ้ยไม่ไกลเท่าไหร่
ครับ
สี่ร้อย สี่ร้อยนี่ไม่ไกลเนาะ
ครับ
อ่าสี่ร้อยนะครับอ่ะน้องแบงก์ก็หอบข้าวของพลุงพลัง <laughs> ตอนนี้เราไต่บันไดมาจนถึงครึ่งทางกันแล้วเหนื่อยเอาเรื่อยเลยนะฮะกับไกด์นำทางเราน้องแบงค์
ครับ
<laughs> เหนื่อยไหมแบงค์
เหนื่อยครับ
น้องแบงค์นะฮะไกด์นำทางนำเที่ยวเราวันนี้ที่อุทยานแห่งชาติอะไรนะ
ถ้ำผาไทครับ
ถ้ำผาไทมันจะเหนื่อยตรงบันไดนี่แหละดูแล้วใช่ไหมแบงค์
นี่ตรงนี้ก็จะสวยแล้วเนี่ย
อันไหนดูดูเดี๋ยวน้องแบงค์เนี่ยเขาจะเป็นไกด์พานักท่องเที่ยวเที่ยวนะครับ
ลอยฟ้างาม
เฮ้ยทะเลหมอกด้วย
ทะเลหมอกอยู่ที่อำเภอแจ้ห่ม
อ๋ออันนี้อันนี้ทะเลหมอกนะครับช่วงนี้ได้เห็นทุกที่แหละมั้งเพราะช่วงธันวามกรา
ใช่
เราจะเห็นทะเลหมอกกันใช่ไหมแบงค์
ครับให้เราไปต่อนะ
<laughs> เราไปต่อนะ <laughs> ดูทางขึ้นนี่นี่นี่ดูเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้แหละเดินบันไดขึ้นไปแล้วก็เข้าไปในถ้ำอีกเข้าไปในถ้ำก็ต้องมีไฟฉายมีไฟฉายอยู่เนาะ
ชัน เราต้องมีไฟตามทางอันนี้คือคือเสียงเครื่องปั่นไฟ
อ๋ออันนี้คือเสียงเครื่องปั่นไฟครับคือเขาไม่ได้เปิดตลอดต้องมีนักท่องเที่ยวก่อน
ใช่ถ้ามีท่องเที่ยวค่อยเปิด
ถึง ถึงจะเปิดให้นะอุทยานก็เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะช่วงนั้นแหละวันธรรมดาก็วันเนี้ย <laughs> ก็คนมาเที่ยวน้อย
วันที่สิบสิบเอ็ดสิบสองน่าจะเยอะ
หยุดยาวใช่ไหมแบงค์
ครับ นานเทกอาจจะไปส่งตอนบ่ายแกเลยนั่ง สามล้อห้าล้อครับ
เออ
ครับ
ได้ หนาวหนานู่นน่ะอยู่ข้าง ไอ อ่างเก็บน้ำอ่ะ
เสียตังค่ากลางไหม
อ๋อไม่ได้เสียเป็นอุทยานเตรียมการอยู่
อืม หลวงพี่บวชได้กี่วันแล้วเนี่ย
ได้สองวันละ
เป็นไงบ้างนอนหลับดีไหมครับ <laughs> มีประสบการณ์อะไรบ้างไหม
ก็หลับดี ก็ ตั้งใจว่าจะ บวชให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่เนาะ
ในในถ้ำใช่ไหมครับ
อยู่ในถ้ำมีเยอะแยะเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำมีสิ่งลี้ลับเยอะแยะ
ครับ อืม ครับ อืม
เพราะว่า อุทยานถ้ำผาไทถ้ำตรงนี้มีเก้าล้านกว่าปี
เก้าล้านกว่าปี
ครับ
อุ้ยอายุเมินขนาดเลยครับ
ครับเพราะ แล้วก็มีนักรบมี สมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
เส้นเดียวกับประตูผา
อ๋อประตูผาเมื่อกี้ที่เราผ่านมานะฮะ
ก็เลยมีทะเลมีนะเออใช่
อืม
ตรงนั้นน่ะเจ้าพ่อประตูผา
ครับ
สมัยก่อนใช้ ดาบรบกันก็ มีคนมาเสียชีวิตอยู่ที่นี่เยอะแยะ
ในถ้ำอะนะที่มาหลบซ่อนตัวใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
แล้วก็ของลี้ลับของดีอะไรมีเยอะแยะแต่ คนไม่รู้เนาะ
ครับ
อย่าง อาตมาก็ มาทำงานอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีสี่สองแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากตั้งใจบวชให้ท่านแผ่เมตตาให้ท่าน
อืม ตอนนี้เรามาถึงปากทางเข้าถ้ำผาไทแล้วนะฮะ หนึ่งในสยามคือถ้ำผาไท อันนี้หน้าผาใช่ไหมน้องแบงค์
ครับผม
ต้นไม้นี่ตายหมดแล้วเนี่ย
ครับ
นะเดี๋ยวเดินเข้าไปในถ้ำกัน ตอนนี้เรามาภายในถ้ำแล้วนะฮะ มันจะมีปากทางขนาดขนาดใหญ่เลย อ้าปากรอรับแล้วก็เดินลงมาหน่อยนึง ก็จะมีพระที่บวชใหม่เพื่อ บวชอุทิศ บุญอุทิศกุศลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ กับน้องแบงค์ที่เป็นไกด์ท้องถิ่นที่พาเรามาเที่ยวถ้ำผาไทหนึ่งในสยาม แล้วถ้ำนี้ก็ไม่ธรรมดามีประวัติค่อนข้างเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราไปไปกันเลยไหม หรือนั่งพักก่อน
ไปเลยครับ
อ่าน้องแบงค์จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ อายุเท่าไหร่นะแบงค์ <laughs> อ๋อยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงอยู่มีพลังอยู่ครับ
ยี่สิบสาม ที่อายุประมาณเท่าไหร่ปางปฐมมรรคนับหรือหลวงพ่อมงคลนิมิตร ครับมีองค์เดียวในในประเทศไทยหรือว่าหนึ่งเดียวในโลกที่มีพระพุทธรูปองค์นี้อยู่นะครับ ลองให้สังเกตว่านะครับว่าแตกต่างจากปางทั้งสิบสามปางตรงไหนครับ
ตรงมือไหมนิ้วมือ
ใช่ตรงมือของท่านตรงนี้จะชูเป็นจีบนะครับตรงนี้นะครับ
อ๋อเป็นกีบเป็นจีบอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นจีบ
อืม
ตอนนั้นนะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก่อนจะไปปรินิพพานนะครับ ได้พบกับพระอานนท์ เลยให้ปริศนากับพระอานนท์ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นผู้แห่งตนนะครับ เลยทำปางนี้ขึ้นมานะครับทำกิจบอกว่าหาตัวเองคือเอาตัวเองให้รอดก่อนก่อนไปช่วยคนอื่น แล้วมรรคนี้ก็เป็นมรรคแรกของพระนนท์นะครับ
อืม
ทางลงมาตะกี้เราเห็นป้ายนะครับเขียนว่าหนึ่งในสยามคือถ้ำผาไท
อ่า
ก็หมายความว่ามีพระพุทธรูปองค์เดียวในในประเทศไทยที่อยู่ที่นี่นะ
อืม
องค์เดียวที่อยู่ที่นี่ที่จะเป็นกลีบแบบนี้
อืม
ที่อื่นจะไม่มีนะ
หนึ่งในสยามคือพระพุทธรูปองค์นี้
ครับ ที่มาหนึ่ง ครับเดี๋ยวมาดูหินก้อนนี้นะครับหินก้อนนี้เราจะเรียกว่าฉัตรศิลานะครับ
ฮะอะไรนะ
ฉัตรศิลาเหมือนฉัตร
ฉัตรศิลาครับผมฉัตรศิลาใช่ไหมน้องแบงค์
ใช่ครับมีอายุราวเก้าล้านสามแสนเจ็ดหมื่นกว่าปีนะครับ
อ่า โอ้ นี่เขาเอาไอโซโทปมาตรวจเลยใช่ไหมฮะ
ครับอายุการเจริญเติบโตของหินสิบปีขึ้นหนึ่งมิลร้อยปีขึ้นหนึ่งเซน
อืม อ๋อนี่ไงสูงๆครับ
เนี่ย นี่เก้าล้านกว่าปีขึ้นได้แค่นี้นะอันนี้ยังไม่ชนนะคือตายก่อน
อ๋อตายก่อนคือว่าไม่ไม่งอกแล้ว
ใช่ไม่งอกเลย
การการงอกคือน้ำหยดลงมาใส่ใช่ไหมน้องแบงค์
ใช่ครับ
อืม
มีงอกที่ทายอดของรัชกาลที่เจ็ดที่ท่านได้เสด็จมาที่นี่นะครับ
อ๋อรอเจ็ดเคยเสด็จมาใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ ท่านได้เสด็จมาเมื่อวันที่สิบสามมกราคมสองสี่หกเก้า
อ่า
ประมาณเก้าสิบสี่ปีที่แล้วนะครับ ท่านได้มาแล้วมาแกะลายพัดไว้ตรงนี้ปปลพระปกเกล้าปรมินทร์
พระอะไรนะพระปก
พระปกเกล้าปรมินทร์นะ
พระปกเกล้าปรมินทร์รัชกาลที่เจ็ดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับแล้วขวามือตรงนี้ก็จะเป็น พระพยาผลพลพยุหเสนา เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของประเทศไทยที่ได้มาเที่ยวที่นี่นะครับ
อ๋อเป็นนายก
มาสองสี่เจ็ดเจ็ดประมาณแปดสิบหกปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ที่ท่านได้มาตรงนี้เพราะว่าท่านได้มาสำรวจถนนหมายเลขหนึ่งของท่านทางไปเชียงราย
อืม
เส้นนี้เลยกลายเป็นเส้นหลักนับชื่อถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่ง
อ๋อเอามันเป็นชื่อของท่านนี่นะ
ครับเลยเป็นที่ ใช่ชื่อของท่าน
ท่านแจ้งเป็นนายกอะเนาะ
ครับ หน้าร้อนเพราะอาทิตย์มันจะพระอาทิตย์มันจะเปลี่ยนทุก มันจะเปลี่ยนทุกองศาทุกฤดูกาล
เออ
แต่ปล่องนี้จะตรงช่วงหน้าร้อนนะ
อ๋อหน้าร้อนคือหน้าร้อนจะแสงจะส่องเป็นลำ
ประมาณเที่ยงวันแต่ส่องมาลงมาเป็นลำเลยนะ
ละ เป็นลำแสง
ใช่
ลำแสงดวงอาทิตย์อะนะฮะอืม
ถ้าหน้าอื่นมันก็จะเฉียงมาแค่เส้นนิดๆนะ
อ๋อคือคือปล่องแสงธรรมชาติจากดวงอาทิตย์นะครับห้องโถงขนาดใหญ่มาก
ตรงนี้ก็จะเป็นลายพาดของพระธิดาของรห้าทั้งสี่พระองค์นะที่ได้เสด็จมาที่นี่นะ
อ๋อลายมือเหรอ
ใช่ครับลายพาด
ลายมือของลูกรอห้าเนาะ
นะ ใช่ครับเนี่ยอาพันตี นิพานพดลเขมวดีพันธรสรังสีนะครับ
อ๋อ
ได้เสด็จมาเมื่อปีเจ็ดสิบนะครับคือตามรเจ็ดมานะครับรเจ็ดมาหกเก้านะครับ
รอเจ็ดมารอเก้า แล้วก็
รเจ็ดก็รสิบไม่ใช่รเจ็ด
แล้วรอ
มาแล้วก็ลูกของรห้า
เอาลูกรอห้า
ในชื่อลูกรห้า
ครับ อันนี้ชื่อลูกของรอห้า อุ้ยห้องโถงอันนี้ห้องโถงนี่ใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ใช่ครับ
อืม อันนี้เป็นห้องมีกี่โถงอ่ะน้องแบงค์
สามสามห้องโถงครับไม่ต้องมุดเหมือนถ้ำอื่นครับเดินสะดวก
อืม
ครับจะเรียกว่าเกล็ดแก้วเป็นกลุ่มหินที่มีชีวิตอยู่นะครับ
อืม
ถ้าไฟส่องเห็นระยิบระยับนะครับแบบนี้
ถ้าไฟส่องเห็นระยิบระยับก็คือมีชีวิตอยู่
ใช่
แต่ถ้าไม่มีระยิบระยับคือตายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ตายแล้วเหมือนหินก้อนนี้ชื่อว่าหินโดดเดี่ยวไปเลยนะครับ
ไอ้ระยิบระยับก็คือแร่อะไรอะน้องแบงค์
แร่คอไซต์นะครับ
คอไซต์
ครับเนี่ย
มันสะท้อนแสงใช่ไหมครับ
ใช่นะเป็นเกล็ดเลยครับตรงนี้
อ๋อเออนี่นี่ คือมันสามคำว่ามีชีวิตคือมันสามารถโตโตได้อีกเนาะ
ใช่โตได้อีกแล้วครับ
หินเหล่านี้มีชีวิตอย่าเข้าไปเหยียบแล้วมันโตจากหยดน้ำที่หยดใช่ไหมครับ
ใช่ หยดก็คือเกิดจากน้ำฝนหน้าฝนฝนจะตกลงมาเยอะนะครับ
อืม
น้ำฝนฝนมันก็ขังอยู่ชั้นหินปูน
ครับ
มันก็เลยกัดหินปูนลงมาทำให้เกิดเป็นกรดอ่อนๆเลยตั้งชื่อว่าเป็นกรดคาร์บอนิก
กรดคาร์บอนิก
เป็นกรดอ่อนๆนะครับ แร่ที่ทำให้เกิดระยิบระยับได้คือแร่คอไซต์ถ้ามาผสมกันก็จะเป็นประมาณนี้
อืม อ๋อเป็นเป็น
ครับ
อ๋อมันจะโตขึ้นเรื่อยๆของมัน
ใช่
เราสามารถที่จะเอาหินพวกนี้ไปทำประโยชน์อะไรได้ไหมครับ ไปกินไปอะไรไม่ได้
ไม่ได้
จะเป็นหินปูนใช่ไหม
เป็นหินปูนธรรมดา
อ๋อ
ก็เหมือนบริษัทอะไร เอ ซี ที อะไรพวก
อันนี้เป็นห้องโถงที่สองเหรอแบงค์
ยังครับ
ไปอีกเหรอ
ไปอีก หลายห้องโถงห้องโถงเล็กห้องโถงใหญ่
เขามีหลายห้องโถง
ครับ
อันนี้จะเตี้ยหน่อยไหมน้องจะเตี้ยหน่อยเนาะ
ครับ
เล็กๆน้ำท่วมไหมเนี่ยช่วงหน้าน้ำ
ไม่ท่วมครับ
อืม
น้ำไหลลงมา
อันนี้ก็คือหินที่ยังมีชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับคล้ายๆเหมือนหินไหลลงมา
อ๋อมันไหลคล้ายๆริ้ว
หินน้ำไหลไอ้ตั้งชื่อว่าหินน้ำไหล
อันนี้หินน้ำไหล
ไหลลงมาระยิบระยับ
สวยมากไม่ใช่เพชรใช่ไหม
ครับไม่ใช่เป็นแร่
อืม
ตามความเชื่อบางคนก็ไป เห็นระยิบระยับก็นึกว่าไปตัดเอาไปทำพิธีอะไรประมาณนี้
อ๋อมันมีค่ามั้ง
ทำผงพระอะไรประมาณนี้ตามความเชื่อของสมัยก่อน
อ๋อทำผงพระ
ครับ
ก็ตัดไปพอตัดมันตายเลยใช่ไหม
ใช่ครับตายไปเลย
อันนี้ข้างหน้าเราที่เราเห็นคือหินน้ำไหลเหมือนกัน นะฮะ
ถ้าหน้าฝนน้ำจะลดลงมาแล้วก็จะไหลเหมือนทางน้ำแบบเหมือนน้ำตกเลยตั้งชื่อว่าหินน้ำไหล
อ๋อมันไหล
นี่ก็เป็นเพชรเม็ดใหญ่เหมือนกันตรงนี้ก็ยิบระยับ
หินปูนที่ เงาอะไร ค้างคาว
ไฟฉาย
ไม่ใช่ หินน้ำไหล ระยิบระยับคล้ายๆกับอันนี้เป็นริ้วดีเนาะ
ครับ
มันก็เอาเอาไอ้ปูนมานะมาก่อก่อตัวกัน
ครับ
เอออันนี้สวยหน่อยครับตรงนี้ อันนี้อะไรถ้ำ
เรียกว่าถ้ำอิฐคอยหายนะประวัติเป็น เป็นถ้ำที่ไม่มีอากาศหายใจ
ข้างในเนี่ยเหรอ
ใช่ พอตรงนี้เป็นทางตันมันจะมีที่ทางเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ ถ้าจะเป็นทางลงเขาเชื่อว่าถ้ำเนี้ยคาร์บอนอยู่สูงมันลงแล้วก็ลมไม่เข้าคาร์บอนก็เลยสูง
อืม อืม
เขาเลยเชื่อว่าประวัติเคยมีพยาบาลเข้าไปเสียชีวิตในนี้นะครับ
อ๋อ
ชื่อว่าคุณโสภาเป็นพยาบาลลำปาง
อืมไปเที่ยวมาเที่ยวนี่เหรอ
คือแบบมาเที่ยวคนเดียวแบบไม่รู้นะสมัยก่อนสี่สิบกว่าปีนะคือไม่มีป้ายไม่มีอะไร
ครับ อ่า
แล้วแบบคนไทยบางคนก็อยาก ถ้าไปเที่ยวบางคนก็อยากรู้เห็นป้ายถ้ำนึกเห็นช่องถ้ำนึกว่าเข้าได้
อ่า
ก็เลยเข้าไป
ครับ
แล้วก็หายไปเลยไม่มีใครพบเจออีก
อืม
แล้วอีกสิบปีผ่านไปมีพระรูปหนึ่งมาเจอนะ
ครับ
พบแค่เศษกระดูกกับชุดพยาบาลอยู่ข้างใน
อืม
เลยให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจสังสรุปได้ว่าเดินลงไปไม่มีอากาศคาร์บอนมันสูง
ครับ อ๋อ
ก็เลยวิ่งออกมาเลยตั้ง
ชื่อว่า
ถ้ามาตอนเย็นครับ
อ่า
เราจะหายใจไม่ออกประมาณสามโมงเพราะลมมันไม่เข้าถ้ำแล้ว
อ๋อเหรอ
คาร์บอนมันก็เริ่มสูงขึ้นถ้ามาอยู่จุดนี้รู้สึกหายใจฝืดนะครับหายใจไม่ค่อยออก
อ๋อ ข้างในเป็นคาร์บอนใช่ไหม
ใช่เลยตั้งชื่อนี้ว่าถ้ำอิฐคอยหายนะครับ
อิดคออิดคอ
คอยหาย
คอยหายนี่คือคอยจะ
อิฐภาษาเหนือก็แปลว่าเหนื่อยคนเข้าไปก็จะเหนื่อย คนรอก็จะคอยแล้วก็หายไปเลยนะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับฟัง
เล่นคำนะ <laughs> อิดคอยหาย
ไม่ใช่
นาค
ใช่เหมือนพญานาคโผล่หัวขึ้นมาตามความเชื่อนะ
อ่าพญานาค
คล้ายๆเหมือนเศียรพญานาคโผล่ขึ้นมา
อ่า
ชาวบ้านที่นี่ก็ตั้งชื่อนะเป็นพ่อปู่ภุชงค์นาคราชนะ
พ่อปู่ภุชงค์นาคราช
ครับเป็นพ่อปู่พญานาคที่เฝ้าอยู่ที่นี่
อ๋อ
ผมเชื่อว่าน่าจะเกิดแบบธรรมชาติสร้างเองนะตรงนี้นะ
ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเองเป็นคล้ายๆพญานาคโผล่หัวขึ้นมา
ครับ ใช่ ตรงนี้ดูเหมือน
คล้ายๆแท่น
สระสระน้ำนะเลยตั้งชื่อว่าสระโนดากที่อยู่ในวรรณคดีไทยนะ
อ๋อแค่สะอโนดาก อืมอันนี้สวยมากอันนี้คือหินที่ยังมีชีวิตอยู่
ใช่
มันจะเปล่งคล้ายๆแสงออกมานะฮะ
ครับ ประตูบาปนะ
ประตูบาป
นี้เราได้ครึ่งถ้ำแล้วนะประตูบาป
ครับ
แล้วเขาว่าคนมีบุญจะเข้าได้คนบาปจะเข้าไม่ได้ในประตูนี้
เออพี่เข้าได้ไหม
น่าจะได้
วัดจากอะไร คนอ้วนนะเด็ก
อันนี้ อันนี้ก็เป็นแค่เรื่องละ
อุ้ย
แต่งขึ้นมาเฉย
อ๋อเป็นเรื่องแต่งขึ้นมา แต่แคบมากเลยนะ
ๆใช่
คนอ้วนจะเข้าได้ไหมเนี่ย
อารมณ์เริ่มไม่เข้าแล้วช่วงบ่าย
ตัวนี้รู้สึกว่าหายใจ
ครับช่วงบ่ายถ้ามาบ่ายสองบ่ายสามก็จุดนู้นที่บอก
อ๋อ
เริ่มหายใจไม่ออกเยอะขึ้น
เออ
เพราะว่าเข้าไป ร้อยเมตรก็จะมีสามปล่องอยู่ทิศตะวันออกแต่ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว คือไม่ค่อยมีลมเข้ามาอากาศมันก็เริ่มลดลดลงที่บอก
เออรู้สึกว่าหายใจอึด
ใช่
หายใจไม่ค่อยออกแล้วตรงนี้ปล่องนี้นะ
ใช่ ถ้ามาสามโมงเราจะให้เข้าแค่หินน้ำไหลที่บอกเมื่อกี้ ถ้ามาอยู่ตรงนี้ผมเคยมาอยู่นานๆ
อ๋อ อืม
หูอื้อแสบตาหนักหัวแล้วแต่บางคน
ก็จะ อืม
ถ้าขัดตรงนี้เรียกว่ารัตนาวิไล
รัตนวิไล
เดี๋ยวลองให้จินตนาการดูว่าเหมือนรูปอะไรตามที่
เป็นรูปน้ำตกไหลอ๋อเป็นสัตว์ใช่ไหม
ใช่เป็นสัตว์
เป็นเป็นช้าง
ใช่ตรงนี้เป็นหัวช้างเลยนะ
เออ
ไม่เหมือนเต็มตัว
เป็นช้างสอง
ข้างหลังเหมือนซ้อนกัน
เออใช่ใช่ใช่
ตรงนี้เป็นหัวตัวที่ชูนับหลังอยู่ตรงนี้
เออจริงจริง
อย่างครอบครัวช้างเลยตั้งชื่อว่ารัตนาวิไลเป็นช้างแก้วที่สวยงามตรงนี้
อ๋อรัตนวิไลคือชื่อช้างแก้วที่สวยงาม
เป็นแก้วที่สวยงาม
อ๋อแก้วที่สวยงาม
ไปต่อ ไปนะอยาก
อันนี้อันนี้ที่เราเห็นคือหลุมอันตรายตกไปได้ใช่ไหมน้อง
ใช่แล้วขึ้นไม่ได้เรียบไปเลย
อ๋อตกไปแล้วขึ้นไม่ได้ ลึกไหมเนี่ยลึกเหมือนกัน
ว่าสามเมตรครับ
อ๋อ
จะเข้าตรงนี้
อันนี้ปล่องอากาศปล่องแสงใช่ไหมน้อง
ใช่ถ้ามาเก้าโมงสิบโมงพระอาทิตย์จะส่องลงมาเป็นลำเลย
อุ้ย
ว่าเอียงประมาณสี่สิบห้าองศา
สะท้อนมาเลย
ที่บอกว่าตอนบ่ายที่ทำไมไม่มีอากาศเพราะว่าพระอาทิตย์ลับไปแล้วคือลมตรงนี้ก็ไม่มีเข้า ลมข้างหน้าก็ไม่มีเข้าและตรงกลางก็เป็นถ้ำที่ไม่มีอากาศที่ว่าคาร์บอนขึ้นสูงนะว่าไม่มีลมเข้าชนกัน
อ๋อ
ที่บอก
ถ้าถ้าอากาศไม่มีแล้วมีแต่คาร์บอนนี่เราก็เราก็น็อกไม่มีอากาศหายใจใช่ไหม
ใช่ถ้าเข้าไปในถ้ำนั้นในถ้ำอีก
อืมถ้ำอิฐอิฐอะไรนะ
แต่เราอยู่ข้างนอกก็รู้สึกหายใจฝืดๆเหมือนเมื่อกี้
ใช่ใช่
ก็ลง
จริงเลย ตอนนี้เราเดินอยู่ภายในถ้ำผาไทนะครับอำเภองาวจังหวัดลำปางตอนนี้เราเดินมาถึง ห้องโถงที่ สามใช่ไหมแบงค์
ครับ
เป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับระหว่างเดินเนี่ยต้องบอกว่าน้องแบงค์เนี่ยมีความรู้มากแนะนำตลอด เราชอบแนวคิดนึงหินทุกหินเนี่ยมันมีชีวิตพอมันมีชีวิตคือมันสามารถโตได้แล้วก็เปล่งแสงออกมาได้นะฮะแต่ว่าถ้ามันโดนหักเนี่ย มันตายพอมันตายเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะไม่สวยละมันก็คือคล้ายๆกับสิ่งมีชีวิตที่ตายไปมันก็จะไม่สวยนะ เป็นครั้งแรกที่เข้ามารู้สึกว่าเออมันสวยจริงๆมันมีแสงส่องมีอะไรแบบเยอะเยอะมากเลย กับน้องแบงค์นะฮะที่พาเรามาเที่ยวเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนึงน่าจะอีกไกลไหมน้องแบงค์
ครับอีกร้อยเมตรก็จะสุดแล้ว
อีกร้อยเมตรจะสุดแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมา ก็จะระยิบระยับสวยเหมือนกัน
อันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้มันเกิดจากน้ำหยดลงมาเนาะ
ใช่เหมือนกันครับ
อันนี้คือระยิบระยับอยู่
แล้วตรงนี้จะชื่อว่าเอราวัณนะตรงนี้ดูคล้ายๆเหมือนรูปโค้งเหมือนรูปช้างนะโค้งเหมือนช้าง
อืม
ตรงนี้หัวมันจะใหญ่ครับคล้ายๆช้างสามเศียร
เออใช่ใช่ใช่
ตั้งชื่อว่าเอราวัณนะตรงนี้
ช้างเอราวัณ
ใช่ครับ
เป็นสุดท้ายที่เราเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับ แล้วข้างหลังตรงนี้ก็สุดทางเดินนะสี่ร้อยห้าเมตรมีพระพุทธรูปอยู่นะตรงนี้
อ๋อ สรุปสุดท้าย
ใช่นี้ก็สุดทางเดินครับตรงนี้
อืม
พอได้แค่นี้เดี๋ยวก็เราก็กลับทางเดิมนะ
อ๋อมันเข้าออกทางเดียว
ใช่ครับ แต่ก็ระยิบระยับอยู่นะตรงนี้
คือเป็นหินที่มีชีวิตอยู่
ครับ
แล้วก็เปล่งแสงออกมาสวยงามคล้ายๆช้างสามเศียรเนาะ
ครับ
เอราวัณ สังเกตว่าเจ้าหน้าที่จะเอาไม้มากั้นไว้ไม่ให้คนจับใช่ไหม
ใช่ใช่เส้นมากั้นไว้ไม่ให้คนเข้าใกล้
คือถ้าเข้าใกล้เขาจะจับใช่ไหม
ครับ
ถ้าเขาจับปุ๊บนี่ตายเลยเหรอ
ใช่ตายเลยครับ
โดนนิดนึงก็ไม่รอดใช่ไหม
ครับ
มันจะแผ่ลามไปของมันนะ
ครับ ก็เป็นจุดๆถ้าเราจับที่ไหนก็ตายที่นั่น
อ๋อ
ก็ตรงนี้ก็สุดทาง
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เย้ขอบคุณ ใช้เวลาเดินทางใช้เวลาเที่ยวประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไปกลับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
ไปกลับหนึ่งชั่วโมง
ครับ เป็นไกด์ถ้ำ
ครับเดี๋ยวเราจะ ลงจากถ้ำผาไทแล้วนะครับผมก็เป็นถ้ำที่รู้สึกมหัศจรรย์มากแล้วก็แฝงไปด้วยความมืดมิดความน่ากลัว สิ่งลี้ลับความเชื่อความเหนื่อยความ รู้สึกอย่างนั้นเลยแล้วก็ความเสี่ยงอันตรายเสี่ยงตายเพราะว่ามันมีจุดที่คนตกลงไปตายแล้วก็มีเรื่องเล่าที่เห็นคนตายเห็นกระดูก รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่ก็จะเป็นอีก จุดหนึ่งที่ สำหรับสายความเชื่อสายที่ชอบลุยๆท้าทายหน่อยก็เหมาะอยู่มีที่ชอบคือมีไกด์ท้องถิ่นนำทางมีเจ้าที่คอยดูแลแล้วอธิบายก้อนหินแต่ละ ประเภทต่างๆให้นักท่องเที่ยวเข้าชมนะครับ เหนื่อยเดินขึ้นมาจากถ้ำ ตรงนี้ที่เป็นปากถ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะกลับเดินทางกันต่อนะฮะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผมวันนี้ลาทุกท่านที่ถ้ำผาไท อำเภองาวจังหวัดลำปาง สวัสดีครับ